เอาละฮะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับในวันนี้เปิดตัวมาก็อยู่กับชุดในตำนานนะ เป็นชุดที่นานๆจะหยิบมาใส่สักทีหนึ่งนะครับสวัสดีกันแบบ360องศากันเลยทีเดียว ก็สำหรับวันนี้นะครับไม่ได้ตั้งใจพามาดูชุดในตำนานหรอกตั้งใจจะพามาดูเจ้าตู้สุ่ม EVO ฮะวันนี้อัปเดตใหม่แล้วนะ ของรางวัลในตู้นี่เป็นชุดเซ็ตครับชุดเซ็ตอะไรครับเนี่ยออกแนวแบบฮารุฮารานิดนึงนะประดับประดาไปด้วยผ้าคลุมแล้วก็พวกของตกแต่งสีทองนะครับ สำหรับชุดนี้นะฮะสไตล์การออกแบบเนี่ยเขาจะมาแนวแฟชั่นผู้ดีแห่งยุคโบราณกาลนะครับตรงเอวนี่ก็มีแบบพกขวดน้ำหอมมาด้วยนะ น้ำหอมหรือว่าน้ำท่อมครับเนี่ย ช่วงนี้ถูกกฎหมายแล้วนะพกกันทั่วบ้านทั่วเมือง สำหรับตู้ EVO รอบนี้นะครับก็มาในรูปแบบของขบวนการ3สีนะ1สีจะมี2ชุดนะครับมาเริ่มดูที่สีแดงชุดที่แพงที่สุดกันก่อนเลยของตัวผู้ชายเซตนี้ก็หรูหราเต็มพิกัดนะครับ สังเกตตรงแขนนะมันจะมีปลอกที่เอาไว้พ่นน้ำหอมออกไปด้วยนะครับเป็นละอองกลีบกุหลาบโปรยออกมาจากเสื้อนะฮะ ชุดที่2เป็นของตัวผู้หญิงสีแดงครับก็อลังการไม่แพ้กันเลยนะเนี่ยออกแนวหรูหรานะครับมีปลอกตรงแขนพ่นสเปรย์น้ำหอมออกไปเหมือนเดิมแต่ว่าขวดน้ำหอมของตัวผู้หญิงเนี่ยจะดูใหญ่กว่าของตัวผู้ชายนะครับ ชุดที่3เป็นสีม่วงของตัวผู้ชายครับรายละเอียดต่างๆของชุดเนี่ยดูน้อยกว่าสีแดงนะแต่ว่าโทนสีที่ทำออกมาเนี่ยแสบตากว่าแน่นอนนะครับใครชอบชุดเด่นๆคงจะต้องเลือกสีนี้เลยรับรองล่อลูกปืนดีแน่นอน ยืนพ่นน้ำหอมมีเอฟเฟกต์กลีบกุหลาบเหมือนเดิมนะครับส่วนชุดที่4เป็นของตัวผู้หญิงสีม่วงฮะอันนี้ก็เด่นไม่แพ้ชุดเมื่อกี้เลยนะครับมีเอฟเฟกต์กลีบกุหลาบพ่นออกมาจากตรงแขนเหมือนกัน ต่อไปชุดที่5เป็นสีขาวครับนี่หล่อเลยนะขาวโพลนทั้งชุดนะครับผมเห็นแวบแรกแล้วนึกถึงชุดพี่แวน ROV เลยนะเนี่ย มีความคล้ายกันอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับส่วนของตัวผู้หญิงก็สวยไม่แพ้กันนะเอฟเฟกต์ก็ดูสะอาดตาสีมันสว่างดีนะขาวๆ ซึ่งวันนี้นะครับชุดที่ผมจะเลือกสุ่มเนี่ยต้องบอกก่อนว่าถึงจะสุ่มได้ชุดแพงผมก็คงไม่ได้เอาไปใส่เล่นทุกวันอยู่ดีนะฮะ คงจะได้ใส่แค่ตอนรีวิวแน่นอนเพราะฉะนั้นขอเลือกเป็นชุดที่ถูกที่สุดชุดสีขาวละกันครับวันนี้ผมขอเลือกเป็นชุดของตัวผู้ชายนะเนื่องจากว่าส่วนตัวเนี่ยเล่นผู้ชายบ่อยกว่าตัวผู้หญิงนะครับชุดนี้ใช้พิมพ์1หิน3อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าพิมพ์เขียว1อันเนี่ยจะหายากขนาดไหนนะฮะ มาลุยกันเลยนะครับวันนี้ไม่พูดเยอะผมจะกดทีละ5ใบรัวยาวไปเลยนะฮะป้าแรกมาครับ เฮ้ย อ้าว ออกเลยเหรอพิมพ์เขียวทำไมมาไวแปลกๆวันนี้เอ้ยแต่ว่าตั๋วผมมันมีอายุนะเนี่ยเหลืออีก14วัน ขอใช้ก่อนที่จะหมดอายุหน่อยละกันนะครับอ่ะต่ออีกป๊าบหนึ่งฮะป๊าบ2โอ้ไม่มาแล้วนะครับพิมพ์เขียวแต่ว่าตั๋วเหลืออีก75วันไหนขออีกสักนิดนึงอะป๊าบ3ป๊าบ4ปะป๊าบ5ปะผมว่าน่าจะไม่มาแล้วนะฮะออกง่ายแค่ป๊าบแรก อย่าหลงกลไปกดรัวเด็ดขาดนะครับไอพิมพ์เขียวอันหลังๆเนี่ยผมคิดว่าเขาตั้งค่าให้มันออกยากแน่นอน อ่ะวันนี้ครบแบบว่าไวมากนะเพราะต้องการพิมพ์เขียวแค่1อันเท่านั้นหินผมมีครบแล้วนะครับก็กดแลกกันไปเลยฮะสุดยอดไปเลยคุณได้รับรางวัลหายากแพ็กเซอร์ elixir 2เซอร์เลยนะเซอร์ elixir สำหรับชุดนี้นะครับตรงเสื้อเนี่ยมันก็ไม่ได้ซ่อนกระเป๋าด้วยนะฮะซ่อนแค่เกราะอย่างเดียวเท่านั้นแต่ไม่รู้ว่าชุดสีแดงที่แพงที่สุดเนี่ยมันจะซ่อนหรือเปล่านะครับแต่ปกติจากการที่สุ่มมาเนี่ยถ้าไม่ซ่อนนะมันก็จะไม่ซ่อนทุกชุดเลยนะฮะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมเป็นไงชุดสีขาวพี่แวน ROV เป็นชุดที่วันนี้ต้องบอกว่าได้ฟรีนะเพราะไอตั๋ว EVO เนี่ยผมได้มาจากกิจกรรมไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับกลายเป็นว่าชุด EVO รอบนี้ฟรีเฉยเลย <laughs> ไม่เสียเงินนะครับแล้วก็เดี๋ยวช่วงต่อไปเราไปดูชุดนี้ใส่เล่นจริงกันวันนี้เอาไปลง 4v4 แล้วกันนะฮะเดี๋ยวไปเล่นพร้อมกับสกาแดงด้วยอ่ะถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วก็ กดไลค์สิครับรออะไรอ่ะถ้าไม่กดเดี๋ยวไม่ปักธงให้ดูแล้วนะ <laughs> มาฮะวันนี้ลุยกันครับสุ่มเจออะไรเอ่ยคลังอาวุธของแอนดรูนี่มีปืนพกคู่ขายนะUSP คู่สู้10ทิศนะครับส่วนตัวชอบเล่นมากกว่า M500 เพราะว่ามันยิงอัดตัวได้ต่อเนื่องกว่าถ้า M500 เนี่ยมันต้องยิงแบบ one shot นัดเดียวถึงจะโหดต้องเล่นระยะไกลๆมาลุยกันครับพี่แวน ROV วันนี้มาเป็นแวนเวทนะ stun ulti ตุ่มเดียวแตก <laughs> เฮ้ยโอ้โห มาเป็นขบวนเลยไม่ไหวนะแบบนี้แวนก็ต้องถอยนะครับ แปะหัวไปหนึ่งปึ๊บ ว่าไงน้อน ปัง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  ลวกสอง
First blood.
ซ้ำเลยมุกุ มุกุหรือมุทุ ชื่อน่ารักเชียว เหลือตัวเดียวแล้วนะครับ แวนเวทนี่ถนัดแบบว่าสู้ทีละตัวนะมาเป็นหมู่ไม่ไหว สตันไม่ทัน สวย ทีมผมนี่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ วิ่งเขาใส่กันอย่างเดียวเลย มารอบที่2วันนี้ขอเล่นเป็นสกาดีกว่ากำลังติดใจสกาแดงนะหลังจากกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งมันยิงเกาะได้พังไวดีอะเจอระยะไกลนี่ตอดยับเลยนะครับ มาดูชุดกันก่อนเลยและนี่ก็คือชุดใหม่พี่แวน ROV ใช่เปล่าเนี่ยเป็นชุด EVO สีขาวนะครับชุดแบบว่าไฮโซสมัยโบราณกาล นี่แอคท่าสกาฉลามเรียกปืนออกมายืนมองเสร็จแล้วก็กวักมือแงบแงบ พี่แวนมีสกาฉลามอ่ะเฮ้ยหน้ามาหนึ่ง ตอดไป ตอดไป ตอดไปหนึ่งปึ๊บ ตอดไปสองปึ๊บ
First blood.
เกาะแหกแน่นอนไอวอลเหรอจ๊ะ และข้างบนขึ้นไปทำอะไร หลมสาม เหลือตัวหนึ่งครับนอนนอน
Triple kill.
เอาเรียบร้อยหมดตี้ easy จังเลยเกมนี้มากระจุกกันอยู่ที่เดียว เดือนนี้ช่อง PojzPlaza มียอดรับชมจากผู้ติดตาม 50% เลยนะแต่คนที่ยังไม่ได้ติดตามก็มีถึง 49% เลยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่แวะเข้ามารับชมบ่อยๆรบกวนช่วยกดติดตามด้วยนะครับจะได้ถึง10 ล้านซับไวๆนะฮะ สกาฉลามทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับมันเป็นปืนที่เจาะทำลายหมวกกับเกราะได้ไวกว่าเดิม2เท่านะ เคยทดสอบแบบละเอียดแล้วนะครับเจาะได้แตกไวมาก ช่วง late game นี่ใครใช้ skin นี้คือหายห่วงแตกแน่นอน หมายถึงเราเนี่ยแหละแตกแน่นอน ถึงปืนมันจะยิงเกราะดีแต่ว่าเราก็ต้องมีทำเลที่ดีด้วยนะครับ มาลุยกันครับเกมที่3จังหวะนี้พี่แวนวิ่งเข้าไปใส่เดียว วิ่งเข้าไปอย่างมั่นใจถ้าเป็น ROV นี่คือต้องเข้าไปดักพุ่มนะรอ stun และ ulti burst ชุดเดียวหายแต่ว่าต้องเป็นแวนเวทนะครับแวนกายภาพนี่มันไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ เสียงอยู่ล่าง เฮ้ย
First blood.
มาช่วยแล้ว เพื่อนผมล้มไปหนึ่ง หามุมยิงแป๊บ ปัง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 
Double kill.
ปัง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 ล้มหนึ่ง สามเลยครับ ว่าไงสาวล้มสอง
Double kill.
เหลือสองตัว นอน เอ้า ยิงไม่โดน Nope. ตัวนี้ก่อนก็ได้ มาดี มาดีก่อแหกนะ นอนยังหัวโผล่อยู่ ติดเหลี่ยมไอวอลยิงไม่แตก จะไปดึงเพื่อนเหรอนอนไม่ได้นะล้มแล้วห้ามดึง ปัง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  หมดตี้ เล่นสกาต้องแบบว่ารักษาระยะนิดนึงนะเข้าไปบูช่วยเพื่อนไม่ได้ sorry ระยะใกล้มากๆสู้พวกลูกซองไม่ไหวนะครับขอตอดแบบไกลๆดีกว่า แอคท่าชกาฉลามโชว์ไปอีกหนึ่งทีนี่เสร็จแล้วก็กวักมือแงบแงบ แต่ท่าสกาก็สู้ท่าปักธงไม่ได้นะครับเป็นท่าที่แพงที่สุดในเซิร์ฟไทยแล้ว เมื่อไหร่ GM จะลดราคาเหลือ50เพชรสักที คนซื้อกันเต็มแน่เฮ้ย ขึ้นมาทำไม กำลังสวยเลยนะมุมระยะนี้ยิงฟรีอีสปอร์ต วิ่งไปไหนครับวัยรุ่น คนนี้เขาเล่นมุมสูงเหมือนกันนะหาเหลี่ยมยิงใช่ไหม ดูแป๊บ ปัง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 เจ็บแน่นอน เกาะหายไปครึ่งอ่ะโดนประมาณ 4-5 นัดไอตัวข้างบนนี้ไม่ออกมาเลยนะสงสัยใจคอจะแคมป์ยาวน่าจะมือ sniper แน่นอนเฮ้ย สับยิง สับยิงล้มสอง
First blood.
ซ้ำทิ้งเลย
Double kill.
เล็งอะไร เล็งอะไรวัยรุ่นหืเอ้า หมดตี้เลยหรอ ไอคนสุดท้ายเป็นอะไรตายครับน่ะ โดนวงกินบ้อนี่ ลืมบอกไปวันนี้เล่นใน Free Fire Max ด้วยนะครับเสียงสกาก็อาจจะนุ่มๆกว่าเดิมนิดนึง นี่ฮะถ้าเปิดตัว MVP พี่แวนหล่อเลยนะจังหวะนี้ โอเคครับคุณผู้ชมก็ประมาณนี้สำหรับชุดใหม่ในตู้สุ่ม EVO นะเป็นแฟชั่นไฮโซยุคสมัยโบราณอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับส่วนตัวผมว่ามันก็สวยดีนะแต่มันก็ไม่ค่อยเหมาะที่จะเอามาใส่เล่นทุกเกมเท่าไหร่นะครับก็ลองดูแล้วกันนะฮะว่าสวยคุ้มพอที่เราจะเสียเงินสุ่มหรือเปล่าสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ